ตัวละครเหล่านี้เหมือนจะเป็นดิจิมอนแต่ว่าเขาไม่ใช่ดิจิมอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาค Tamers ครับผมภาค Tamers เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาค3นะครับในซีรีส์ของเต็มๆอนิเมะของดิจิมอนนะครับเพราะว่ามีภาค1ภาค2แล้วก็ภาคที่3ก็คือจะเป็นภาค Tamers ไปเลยนะครับภาค Tamers เนี่ยผมได้บอกเลยว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะนะเพราะว่าในภาค1ก็คือมันเป็นการแปลงร่างแบบ pure ๆเลยถูกไหมแล้วก็ภาค2เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมีการแปลงร่างแบบ Armor แล้วก็มีการแปลงร่างแบบรวมร่างด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูในภาค Tamers ปุ๊บเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เสริมเข้ามาในการที่เด็กๆจะผจญภัยไปก็คือมีเรื่องของการเล่นการ์ดนั่นเองนะครับก็คือว่าเอาการ์ดพลังมาเสริมให้กับดิจิมอนของตัวเองได้นะครับและก็คนที่เป็นคนที่เลี้ยงดูดิจิมอนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Tamer นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของภาค1กับภาค2เนี่ยเขาจะใช้คำว่าดิจิมอนคู่หูอะไรเงี้ยนะมนุษย์คู่หูเป็นอย่างนั้นไปนะครับแต่ว่าภาคนี้เขาใช้คำว่า Tamer นะครับ Tamer ก็คือเหมือนเป็นคนเลี้ยงนั่นแหละครับผมแล้วก็ดิจิมอนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคู่หูของเด็กที่ถูกเลือกคนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเด็กที่ถูกเลือกเท่ากับ Tamer ก็ไม่แปลกครับผมสำหรับภาคนี้นะทีนี้เนี่ยภาคนี้นะครับมันจะมีตัวละครที่เป็นเขาเรียกว่าขยายความเป็นสเกลของโลกดิจิมอนมากขึ้นนะครับก็คือมีเรื่องราวของโลกดิจิตอลเนี่ยเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะครับมีดิจิมอนแนวใหม่เนาะเดว่ามีดิจิมอนแบบสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับเยอะมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าให้ความสนใจมากเลยสำหรับดิจิมอนภาค Tamers ก็คือว่ามันมีสิ่งมีชีวิตนะครับที่เรียกว่าคล้ายๆจะเป็นดิจิมอนแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ดิจิมอนนะครับในภาคนี้เนี่ยผมเท่าที่ดูเนี่ยมีทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับที่เอามาพูดคุยในคลิปนี้ได้แต่ว่า2ใน5นะครับผมจะบอกว่าสามารถเอาไปขยายต่อเจาะลึกได้นะครับซึ่ง ในส่วนของ part เจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวเจาะลึกกันแต่ว่าใน part นี้จะเป็นการแนะนำตัวละครที่ไม่ใช่ดิจิมอนนะครับผมซึ่งมี5ตัวนะครับอย่างที่บอกไปนะครับมีตัวอะไรบ้างไปรับฟังกันเลยครับผมตัวแรกนะครับคือคุรุมอนนั่นเองนะครับคุรุมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครๆดูก็เอ้ามีมอนเนี่ยมันน่าจะเป็นดิจิมอนหรือเปล่านะครับความเป็นจริงเขาไม่ใช่ดิจิมอนนะครับคือเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพลังงานพลังงานหนึ่งแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขากลายร่างเป็นดิจิมอนตัวน้อยๆที่เราเห็นกันนี่แหละครับก็คือว่าผมจะบอกว่าดิจิมอนตัวนี้แม่งน่ารักมากนะถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นดิจิมอนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกความเป็นจริงเขาไม่ใช่ดิจิมอนครับผม ในพวกที่สี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์หรือพวกเทวะจะเรียกกันนะครับมันจะมี2ชื่อด้วยกันนะครับสำหรับคูรูมอนคูรูมอนเนี่ยคือมันจะเป็นคล้ายๆตัวเล็กๆที่มันร้องคุรุคุรุใช่ไหมแต่ว่าพวกเทวะพวกสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์จะเรียก2ชื่อก็คือ1ผู้ที่มีแสงแห่งการแปลงร่าง2คือดิจิเอนเทเลแคร์ครับผมชื่อแบบดูแบบอลังการไหมก็คือว่าเดิมทีแล้วตัวของคูรูมอนเองนะครับเขาเป็นคนที่มีแสงแห่งการแปลงร่างสมชื่อแล้วครับถ้าเกิดว่าเราดูในซีรีส์ไปไม่ว่าจะเป็นที่โลกแห่งความเป็นจริงหรือจะเป็นที่โลกดิจิตอลเนี่ยเวลาที่มีดิจิมอนแปลงร่างคูรูมอนเนี่ยแสงตรงที่ตรงหน้าผากเขาจะส่องแสงสีแดงออกมานะครับเป็นสัญญาณแห่งการแปลงร่างของดิจิมอนนั่นเองนะครับโดยที่ว่า เนื้อหาของการเจาะลึกเนี่ยของคุรุมอนเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกใน part ของ Digi Entelechy คุรุมอนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้แนะนำให้เห็นว่าตัวคุรุมอนไม่ใช่ดิจิมอนนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่มีแสงแห่งการแปลงร่างแล้วก็สเกลพลังของน้องนี่คือแบบเยอะมากนะผมว่าสามารถทำให้ดิจิมอนแบบแปลงร่างได้แบบทั้ง Digital World เลยอ่ะถือว่าเป็นแบบแหมดิจิมอนที่ไม่ใช่ดิจิมอนนะ <laughs> ที่เอามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ได้นะครับผมตัวที่2ของคลิปนี้คือเบฮิมอสครับผมเบฮิมอสเนี่ยก็เป็นมอไซค์นะครับที่เบลเซปมอนขี่นั่นแหละครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันเหมือนจะเป็นดิจิมอนแต่มันไม่ใช่ดิจิมอนนะก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นยานพาหนะอันนึงที่ต้องคำสาปนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าช่วงที่เบฮิมอสมาโดยที่ยังไม่มีเบลเซมอนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นมอไซค์ที่จะควบคุมคนขับนะครับโดยเหยื่อรายแรกที่เราเห็นกันก็คือโจโลมอนนั่นเองนะครับโจโลมอนเนี่ยเหมือนกับเป็นดิจิมอนร่างทารกอะแต่ว่าพอเหมือนกับเผลอเข้าไปขี่ไอ้มอไซค์คันเนี้ยก็เลยต้องถูกควบคุมนะครับพอถูกควบคุมเสร็จปุ๊บเนี่ยกิลมอนก็เข้ามาช่วยโจโลมอนพอเข้ามาช่วยโจโลมอนเสร็จปุ๊บกิลมอนก็โดนควบคุมซะเองนะซึ่งตามคำบอกเล่าของจูลี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีความคล้ายกับตำนานรองเท้าสีแดงนะครับรองเท้าสีแดงคือเป็นรองเท้าที่ถ้าเกิดว่าใครใส่ต้องเต้นไปจนตายนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับของเบฮิมอสเนี่ยก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่ามอไซค์ที่ต้องมีคนขี่แล้วก็ต้องขี่ไปจนตายนั่นแหละครับแต่ว่ากิลมอนก็รอดมาได้เนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับครอบครองตัวเบฮิมอสไปนะครับก็คือเบลเซปมอนโดยที่เบลเซปมอนเนี่ยไม่ถูกควบคุมนั่นเองครับผมพอเบลเซปมอนไม่ถูกควบคุมเขาก็เหมือนกับขี่เบฮิมอสไปทั่วเลยนะครับเราจะได้เห็นว่าไปถึงตอนที่จะตัดสินกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับตอนนั้นก็คือว่าทำให้เลโอมอนต้องตายไปนะครับไอตัวเบลเซมอนนะทำให้เลโอมอนต้องตายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเบฮิมอสก็หายไปแป๊บนึงแต่ว่ามาอีกทีนึงก็คือตอนสู้กับดูมอนแล้วนะครับแต่ว่าโดนรอยัลเซเบอร์ของดูมอนถล่มไปนั่นเองครับผมเรียกว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่มันจะเรียกว่าตัวละครไหม <laughs> มันเหมือนเป็นยานพาหนะอันหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีชีวิตจิตใจนะอย่างที่บอกมันสามารถควบคุมคนที่ขึ้นมาขี่มันได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่าเรามองข้ามไปนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในโลกดิจิตอลนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ดิจิมอนแต่อย่างใดนะครับคือมันจะมีดิจิมอนตัวหนึ่งผมอันนี้โทษทีผมนึกชื่อไม่ออกแต่ว่านึกรูปร่างของมันได้พอดีเลยมันจะมีดิจิมอนอีกตัวหนึ่งอ่ะที่อันนั้นอ่ะเป็นดิจิมอนเลยนะครับที่มีความเป็นมอไซค์เหมือนกันแต่ว่าเบฮิมอสไม่ใช่ครับผมเบฮิมอสก็เหมือนกับว่าเป็นยานพาหนะต้องสาปของโลกดิจิตอลที่มาปรากฏตัวขึ้นในภาค Tamers นี้ก็เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้นะว่าเบลเซปมอนที่มาควบคุมเบฮิมอสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีจิตแข็งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีจิตแข็งเนี่ยก็คือสามารถควบคุมเบฮิมอสได้สามารถขับเบฮิมอสได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเบฮิมอสนั่นเองครับผมตัวที่3นะครับผมที่ไม่ใช่ดิจิมอนนะครับแต่ว่าอยู่ในโลก Digital World มานานแสนนานเลยก็คือดิจินอมนั่นเองนะครับดิจินอมเนี่ยเราเห็นตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเหมือนดิจิมอนแหละนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกอะไรตัวปุยๆใช่ไหมส่องแสงได้แล้วก็บินไปบินมานะครับแต่ว่าดิจินอมตัวนี้นะครับเขาไม่ใช่ดิจิมอนนะแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น Data ตั้งต้นของโลกดิจิตอลนะครับก็คืออยู่มาตั้งแต่สมัยโลกดิจิตอลถือกำเนิดนั่นแหละครับเขามีตัวตนอยู่ในการที่จะปกป้องนะครับปกปักรักษาพื้นที่ของโลกดิจิตอลแล้วก็สามารถให้ข้อมูลกับดิจิมอนเพื่อให้ดิจิมอนเนี่ยเขามีตัวตนที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้นะครับแล้วก็ให้ตัวตนของธรรมชาติของโลกดิจิตอลได้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีความสำคัญกับโลกดิจิตอลพอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยเขาจะปรากฏตัวขึ้นเป็นระยะระยะนะครับให้เราเห็นว่าเอ้ยเขาไปอยู่กับเด็กๆที่ถูกเลือกก็ได้แล้วพอจุดจุดหนึ่งเขาก็มาเจอกับคุรุมอนก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลอีกอันนึงของดิจินอมก็คือว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเพียงข้อมูลเท่านั้นนะครับแล้วก็รูปร่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นรูปลักษณ์ที่คล้ายๆกับตัวของคุรุมอนที่คุรุมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิเอ็นเทเลแคร์ใช่ไหมที่กลายมาเป็นร่างของคุรุมอนอีกทีหนึ่งดิจินอมก็เหมือนกันครับตัว Data ของโลกดิจิตอลเนี่ยกลายเป็นรูปร่างของดิจินอมแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นรูปร่างให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งนี้มันมีตัวตนนะครับผมอยากเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราเรียกกันว่าสิ่งสิ่งหนึ่งว่าความกลัวความรักใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นนามธรรมครับผมแต่ว่าตัวดิจินอมเองเดิมทีมันก็เป็นนามธรรมแต่ว่าพอแบบว่าความรักเนี่ยมันกลายเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นแฟนเราสมมติอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วนะครับหลักการของดิจินอมก็จะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับก็คือว่าเดิมทีมันเป็นนามธรรมที่ไม่มีตัวตนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเห็นรูปร่างของดิจินอมก็คือมันจะกลายเป็นภาพที่เราเห็นนี่เองครับผมแล้วก็ตัวดิจินอมเนี่ยมันก็เป็นตัวที่โผล่มานะครับมันจะต่างจากคุรุมอนอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะไม่สามารถสื่อสารภาษามนุษย์ได้นะครับเราจะได้เห็นว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่กลายรูปร่างเป็นคล้ายๆดิจิมอนเหมือนกันแต่ว่าคุรุมอนเนี่ยเขาสามารถสื่อสารกับพวกทาคาโตะได้ถูกไหมสื่อสารกับลูกีสื่อสารกับจูริอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าดิจินอนเนี่ยมันเหมือนกับว่า อะไรเงี้ยวนๆอยู่กับพวกทาคาโตะอย่างเดียวนะครับไม่สามารถพูดสื่อสารได้แต่ว่าเขาก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกมีความบริสุทธิ์อย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถสื่อสารกับพวกทาคาโตะพวกเด็กที่ถูกเลือกได้ตามปกตินะครับแต่ว่าสื่อสารกันด้วยภาษากายมากกว่านะครับขยับไปขยับมาเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยอารมณ์ดีนะคลื่นพลังงานตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นบวกนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอเขาเจออะไรที่มันแบบดูเป็นมหันตภัยเขาก็จะหนีไปเหมือนกันนะครับซึ่งหมายความว่าพลังของดิจินอมโดยตั้งต้นแล้วเนี่ยมีความบริสุทธิ์อยู่พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวตนหนึ่งนะครับที่ปรากฏขึ้นในภาค Tamers แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แหวกแนวดีนะการเล่าในแนวของว่า Data ของโลกดิจิตอลที่ให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะครับว่ากันไปนะครับตัวต่อมานะครับตัวที่4นะครับไม่ใช่ดิจิมอนแต่ว่าไอตัวนี้มันร้ายกาจมากนะครับมันเป็น last boss ของ Digimon Tamers นั่นก็คือ D-Reaper นั่นเองนะครับคือ D-Reaper เนี่ยถ้าเกิดว่าอิงจากชื่อนะครับ D นะครับก็คือดิจิตอลนะครับก็คือพวกแบบว่าข้อมูลอะไรพวกนี้ใช่ไหม Reaper ก็คือการไล่ล่านะครับก็คือสมชื่อมาเลยครับผมตัว D-Reaper เนี่ยมันก็เกิดถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยพร้อมๆกับดิจินอมนั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนกับในยุคโบราณเนี่ย D-Reaper มันเคยออกไล่ล่าพวกข้อมูลต่างๆนานาซึ่งมันสามารถลบข้อมูลต่างๆนานาที่ดิจินอมเนี่ยก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้นะครับก็คือภาพที่อีกภาพนึงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าดิจินอมเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเป็น เป็นนามธรรมมาก่อน แล้วเขาก็กลายเป็นรูปธรรมไอตัวเรืองแสงอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับแต่ว่าไอตัวเรืองแสงเมื่อกี้พอมันเจอกับ D-Reaper มันก็สลายหายไปเพราะว่าเดิมทีแล้วดิจินอมก็เหมือนกับเป็นข้อมูลนะครับแต่ว่าตัว D-Reaper เป็นตัวล่าข้อมูลครับผมก็คือมันทำให้เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นปุ่ม delete ของโลกดิจิตอลเนี่ยแหละครับคือมันสามารถทำได้เบอร์นั้นเลยแล้วก็มีความเป็นไวรัสระดับหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวตนของ D-Reaper มันไม่ใช่มีแค่ว่าจะลบพวกแบบว่าโลกดิจิตอลอย่างเดียวนะครับมันลามไปถึงการเป็นศัตรูกับมนุษยชาติด้วยก็คือว่าตอนที่พวกทาคาโตะเนี่ยกำลังจะย้ายนะครับก็คือหนีกลับจากโลกดิจิตอลมายังโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับเสร็จภารกิจก็คือตามหาคุรุมอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่า D-Reaper เนี่ยตามมายังโลกมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งโลกมนุษย์ที่มี D-Reaper อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับความเสียหายกันพอสมควรเลยนะครับซึ่งถือว่าอันเนี้ยมันเป็น last boss ที่ผมบอกได้เลยว่าเล่าได้สเกลใหญ่มากแต่ว่าผมจะไม่เจาะลึกในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเจาะใน part ของศัตรูคือ D-Reaper นะครับในรายการ The Enemy แทนนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันในส่วนของ D-Reaper แล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เล่าให้ฟังเผินๆแล้วกันว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่ดิจิมอนนะแต่ว่ามันมีพวกแบบมอนสเตอร์รับใช้ของตัว D-Reaper เนี่ยซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นปีศาจที่ไม่ใช่ดิจิมอนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นใน part ของถ้าเกิดว่าผมเล่าละเอียดแล้วกันเนาะแต่ว่าใน part นี้อ่ะเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับอย่างที่ว่าไปเนาะโอเคตัวที่ 5 ของคลิปนี้นะครับตัวสุดท้ายแล้วก็คือกรานี่นั่นเองครับผมกรานี่นะครับก็คือต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันมีประวัตินิดนึงก็คือว่าเดิมทีนะครับตัวของมันคือ Ark ครับผม Ark คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับเรือนะครับก็คืออ้างอิงจากชื่อของไอเรือโนอาอาร์คอะไรครับผมก็คือ Ark ตัวนี้มันทำหน้าที่ในการที่จะส่งพวกทาคาโตะเนี่ยกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยได้เจอกับสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วช่วยคุรุมอนเสร็จแล้วคุรุมอนทำให้ทุกดิจิมอนทุกตัวแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดได้เสร็จแล้วพวกทาคาโตะก็ต้องกลับมาอย่างโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วก็อาร์คนี่แหละเป็นตัวตนที่พาพวกทาคาโตะกลับมานะครับแต่ว่ามันจะมีเส้นเรื่องเล็กน้อยนะครับก็คือนี่เชื่อมกับตัวดิจินอมนะครับดิจินอมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันคือตัวข้อมูลที่สามารถมอบชีวิตมอบความเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นข้อมูลของโลกดิจิทัลได้นะครับแล้วก็ตัวดิจินอมเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับตัวของไออาร์คด้วยนะครับแล้วก็อาร์คเนี่ยเหมือนกับว่ามีชีวิตจิตใจนะครับเราจะได้เห็นว่าตอนจุดหนึ่งอ่ะที่ตอนนั้นลูกิเขาไปพาอีมอนกลับมาด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจะมาช้าแล้วพอจะมาช้าปุ๊บเนี่ยกิลมอนกับทาคาโตะก็เหมือนกับมีการขอร้องให้อาร์ครอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าอาร์คก็ตอบสนองตรงนี้นะครับทาคาโตะกับกิลมอนก็พูดว่าเอ้ยเหมือนเมื่อกี้อาร์คฟังที่เราพูดนะยอมหยุดให้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้น เนื้อเรื่องก็คือมันจะดำเนินมาที่ว่า D-Reaper บุกโลกใช่ไหมครับพอ D-Reaper บุกโลกเสร็จตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยอาร์คเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีปฏิกิริยาการมีชีวิตนะครับแล้วก็องค์กรที่เป็นเพื่อนของพ่อเชนนะครับเขาก็มีการมาค้นคว้าวิจัยนะครับว่าไอตัวอาร์คเนี่ยมันสามารถวิวัฒนาการได้นะเป็นกรานี่นั่นเองเราก็จะเห็นว่ากรานี่เนี่ยเป็นเหมือนกับคล้ายๆนกหุ่นยนต์สีแดงนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็มาช่วยดุกมอนในการต่อสู้ก็คือว่าไอตอนที่เป็นอาร์คครับแล้วกิลมอนกับทาคาโตะเนี่ยเหมือนกับว่ามาโอเอโอเอนะครับไอตัวอาร์คตัวนี้แล้วอาร์คเนี่ยเหมือนกันเลยชอบทาคาโตะกับชอบกิลมอนนะครับแล้วก็พอดุกมอนเป็นร่างรวมของทาคาโตะกับกิลมอนปุ๊บเนี่ยกรานี่ก็เลยจะสนิทกับดุกมอนเป็นพิเศษนะครับเราก็จะได้เห็นว่าดุกมอนเนี่ยเขามีการร่วมสู้กับกรานี่ก็คือว่า ดุกมอนเนี่ยจะขึ้นขี่กรานี่นะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วดุกมอนอาจจะบินไม่ได้นะครับก็คือว่าพอบินไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ต้องใช้กรานี่นะครับแล้วก็ทำให้การต่อสู้ของดุกมอนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ในท้ายที่สุดเราก็จะได้เห็นว่ากรานี่เขายอมสละชีวิตเพื่อที่จะรวมร่างกับดุกมอนนะครับกลายเป็นดุกมอน Crimson Mode ซึ่งถือว่าโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าตอนดูสมัยเด็กคือแบบโอ้ไอตัวนี้เท่มากเลยอยู่เนาะ <laughs> นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ดิจิมอนนะครับแล้วก็กรานี่เนี่ยเขามีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองนะครับสามารถพูดคุยกับทางดุกมอนได้ด้วยแล้วก็ในจังหวะสุดท้ายนั่นแหละครับที่รวมร่างกันก็โอเคฉันเกิดมาเพื่อนายฉันทำเพื่อนายเราเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็รวมร่างกันนะครับผมก็ถือกำเนิดเป็นดุกมอน Crimson Mode สุดเท่อย่างที่บอกไปนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น5ตัวนะครับผมมีคูรูมอนหรือดิจิเอนเทเลแคร์นะครับแล้วก็จะมีเบฮิมอสมีดิจินอมมีดีริปเปอร์แล้วก็มีกรานี่นะครับโดยที่เบฮิมอสดิจินอมกรานี่เนี่ยผมเล่าได้แค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็คือเล่าเป็นข้อมูลเผินๆแนะนำให้ทุกคนรู้จักได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าคูรูมอนกับดีริปเปอร์เนี่ยมีเรื่องราวให้เล่าอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเจาะไอ้2ตัวนั้นนะครับในคลิปอื่นกันละกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมขอเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าผู้ชมฟังแล้วชอบตัวไหนนะครับแล้วก็คิดว่าตัวไหนมันน่าสนใจมากที่สุดในนี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ